ดูต่อชมต่อเลยสำหรับวันนี้นะในระหว่างนี้ดูรถชมรถพิจารณาสภาพรถก่อนได้นะคะ89 แล้วค่ะ 89ตามบริการเลย Honda City 1.0 ตัว S ค่ะ ปีจดทะเบียน2022 ปีผลิต 2020 จดปี 22 ยึดตามปีจดเลย เครื่อง 1,000 เกียร์ออโต้คันนี้ KA และออโต้เซฟแคร์ภาษีด้วยลูกค้าระบุเกรด C2 กันไปเลยค่ะ เปิดราคาอยู่ที่
340,000 บาทค่ะ
มาเลยค่ะท่านใดจะเป็นเจ้าของรถก่อนดีคุณลูกค้า 340,000 บาทรับได้กดเลยกับบนมาค่ะ 340,000 บาทมาแล้วที่ออนไลน์สู้ต่อ
อะไร
bid ราคานั้นค่ะ 340,000 บาท 340,000 บาทนับหนึ่ง
1
340,000 บาทนับสอง 340,000 บาทออนไลน์มีท่านไหนจะสู้ต่อ bid ต่อราคาไหมคะถ้าสู้ต่อกดเข้ารับประมูลและ bid ราคาได้ค่ะจะได้ไม่เสียโอกาสนะ342มีคู่แข่งรับไปต่อขยับราคากันได้ค่ะ342,000 312,000นับหนึ่ง 312,000นับสอง
1 2
344แล้วค่ะ314,000 314,000นับหนึ่ง 314,000นับสอง340,000
1
4บาทออนไลน์สู้ต่อ bid ต่อราคาที่มากกว่าฉันค่ะ344,000ออนไลน์และหมายเลข3014สู้ต่อ bid นะ344,000บาทออนไลน์นับ3ขายค่ะ
ต่อขายที่ราคา 344,000 บาทลูกค้าหมายเลข30004 30004 ได้ไป 344,000 บาทขอบคุณออนไลน์ค่ะ